โอเคก็อยู่กับฉลองหนึ่งร้อย sub ใน part ที่สอง
อันนี้
อ่ะกินเลย เอาใครก่อน
อ่าของหลิวก่อน
ของหลิวนะฮะ
โอ๊ยทำไม
เร็วๆ กินเข้าไป อร่อย อร่อยกลมๆ
แกะครึ่งหนึ่งนะ
กินเข้าไปเลย
เราไส้กรอกกิน
ในรสอะไรฮะรสไส้กรอกจริงๆ
น่าจะเชอรี่ หรือไม่ก็รสไส้เดือน
เชอรี่
เชอรี่ใช่ไหม
เชอรี่
อ่ะอันนี้
อ่ะต่อไปมาม่าชัน
อย่าใกล้มากสิ สีนี้
เอ้ยรสอะไรอ่ะน้อง
เฮ้ย
กินเข้าไป
อะไรก็ไม่รู้
ยังไม่กินเข้าไปเลยกินเข้าไปใหม่เลยกูยังไม่ได้ถ่ายมึงแดกเข้าไปใหม่เลย
กูไม่กินแล้วกูไม่กินแล้ว
อันนี้
อุ้ยแดกเข้าไปใหม่กูบอกให้มึงแดกเข้าไปใหม่
มึงดูมึงดูใหม่สีอะไร อันนี้อะไรอ่ะ
อะไรเนี่ย
อะไร
ได้นี่เหรอ ได้นี่
เออ
ได้นี่เราก็ได้นี้นะ
โคตรขมคอ
เร็วๆอะไรอ่ะไส้เดือน
เอิร์ธบอมไม่เดือน
โอ้ยเหี้ย
นี่ดู รสอะไรก็ไม่รู้
อันนี้ของฉัน
อะไร อะไรอ่ะ
โอ้ยหนังสือจะส่ง
มันแรงเลยว่ากูจะได้ไส้กรอกแล้ว
รสดิน
อ่ะ
ไม่ไส้เดือน
ไอ้นี่หูยังมีอยู่
ไส้กรอกไส้กรอก
รสไส้กรอก
รสไส้กรอกบอกแล้วรสไส้กรอกสุดยอดแย่อะ
เฮ้ยมึงเคยกินขี้หูป่ะ
ไส้กรอกไม่อร่อยอ่ะ
ขี้หูเคยกิน
เดี๋ยวกูลองที่หูให้มา
ขี้หู
อ่าขี้หู
ว่าของมึงอะไรนะ
เป็นไงรสเป็นไงหวานหวาน อุ้ยกองเอามา
สีแดงมันคืออะไรวะ ไอเฮียเนี่ยไข่เน่า เฮ้ยมึงสีแดงคืออะไรวะ
ไม่รู้แดกแดกไว้เอาเก็บด้วย
สีแดงคืออะไร
เก็บใส่กล่องด้วย
สีแดง
มีสองรสอ่ะเนี่ยรสเนี้ยเอิร์ธวอร์ม
มันคืออะไรวะ
ไส้เดือน
โอ้ไม่เอา เหี้ยกูอยากลองไส้เดือนอ่ะ
มึงมึงมึงอันนี้มันอะไรมันมีจุดด้วย
ไอ้เหี้ยนี่คืออะไรอ่ะ
ไอเฮียเนี่ยมันคืออะไร บุ๊กเกอร์
อ้วกไม่ไม่ใช่อ่ะประมาณขี้มูกกับบูเกอร์อะไรสักอย่าง นี่คือ
แล้ว
เฮีย
รส
แบบแบบ
ขี้มูกอะไอเนี่ยไอไอเฮียเนี่ยไข่เน่า
เฮ้ยมึง ขี้มูกมันเค็มๆแดกได้ไม่เป็นไร
ไอเฮียเนี่ยไข่เน่า
ควยทุเรศสัส
เร็ว
เฮ้ยบีม
เก็บใส่กล่องด้วย
อ่ะนี่กูหยิบมาสามเม็ดเพื่อพวกเรา
เก็บใส่กล่อง
กูท้อกูป๊อตกูกาก เฮ้ยมึงลองรสไส้เดือนเลย
เฮ้ยรีบเดินกันก่อนไหม
กูท้อกูป๊อต
โอ้ยมึงไส้เดือนเยี่ยมมากแดกแล้วเยี่ยมมาก
แบบ
กลิ่นมันจะแบบดิ้นๆนะเหมือนกูแดกอะไรสักอย่าง
ไส้เดือนเลยมึง
เก็บกล่องแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอพักแป๊บหนึ่ง
ไอ้น้ำผลไม้นี่มันหมักบูดอ่ะ
มาปูดยังไง
แหม ดูมันว่ามันก็กินเอากินเอา
เออ
แหมมึงกินอย่างกับเป็นน้ำ
อุ้ยน้ำฟุ้งอะเนี่ย
กูจะฉีดให้
กิน กิน Harry potter เสร็จแล้วกินอันนี้อร่อยอ่ะ
ไอ้บ้า
เปรี้ยว แต่ได้มันแรงไปหน่อยแสบคอยิบหาย
ยิงไม่ทันลูกเลย
เออ
ยิงทีลูกกระเดือกขาดอะ
ลูกกระเดือกขาดเลย
มึงต้องการที่อะไร ไปโอเค จะจบแล้วนี่ มันจะเหลือ เค้กก็สลองหนึ่งร้อย sub ก็จบเพียงเท่านี้นะ ไม่มีอะไรมาก
ไม่มีเลย
เค้กก็วันนี้ก็ขอลาไปก่อน
โอ้เราไปก่อนที่กู เอาเราไปก่อนค่ะแม่
เออ
เฮ้ยมัน